สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่นะคะ ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตแปลงผักข้างบ้านเลยค่ะ เพราะมัววุ่นอยู่กับการขายบ้านแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะคะ รวมทั้งเราเปลี่ยนจากเก๋งมาเป็นกระบะเพื่อที่จะเตรียมไปใช้ที่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านของเรานะคะ เงียบสงบแล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะ และเรามาอัปเดตแปลงผักข้างบ้านกันเลยค่ะ ต้นมะม่วงข้างบ้านเราได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ และนี่ก็คือแปลงผักข้างบ้านค่ะ ด้านหน้าก็ตามที่เห็นนะคะ ไม่ได้มีปลูกอะไรเพิ่มเติม ส่วนตรงนี้ค่ะที่เรารื้อแปลงคะน้า แล้วก็ทำการปลูกโหระพา ผักชีแทนนะคะ แล้วก็ยกกระถางขึ้นมาไว้บนนี้ค่ะ ส่วนมุมนี้ที่เคยปลูกฟักทองแล้วก็ฟักเขียวแล้วก็ได้รื้อออกหมดแล้วนะคะ ท้ายสุดที่เป็นผักบุ้งเราก็รื้อออกแล้วนำกองฟางมาวางไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ถึง ห้าสิบ Subscribe ก็ตามค่ะ และหวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตชนบทอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ